เบิ่งของแท้ครับพี่น้อง เขียวขึมลืม หูลั่นแกะๆแล้วครับมื้อนี้ ย้อยคางครับพี่น้อง เบิ่งครับ ซอยไว้แล้วนะครับ เสือฮ้องไห้ สดเลย ถ้วยแจ่วใหญ่ๆมื้อนี้ สวัสดีครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนพามาเอาเนื้อคือเก่าล่ะครับ ร้านเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้อง เขียงเนื้อเจ๊เปิ้ลนะครับ ป๋าถวิล ค้อยกกแคน หน้าพระใหญ่จังหวัดอำนาจเจริญครับ เนี่ยครับ หน้าร้านเพิ่นนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ครับ เนื้อสดใหม่คู่มื้อนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ พามาเบิ่ง
เสียไปใช่ไหม
เบิ่งครับ มาใหม่ๆสดๆเลยครับ เต้นดึกๆครับพี่น้อง ครับ โอ้ โอ้ มาครับพี่น้อง ซอยจุ๊คือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ครับ เมนูอย่าปากนะครับ ได้ของแท้มาอีกแล้วครับผม เบิ่งครับ ดีพกเด้อครับพี่น้องเนี่ย ขอบคุณเขียงเนื้อเจ๊เปิ้ลนะครับ เพิ่นจัดให้บ่าวเชนคือเก่าล่ะครับ สุดยอด ขมจนหูลั่นแกะๆกันนี่แหละครับ ใส่ล่ะ <laughs> คือขอดไว้ดีแท้เนาะ ได้กินบ่เนาะมื้อนี้ เอ้า โอ้ย <laughs> นี่ ฮะ เบิ่งครับ โอ้ย เบิ่งของแท้ครับพี่น้อง เขียวขึมลืม หูลั่นแกะๆแล้วครับมื้อนี้ แจ่วเพิ่นก็ขมแล้วเด้ครับ แต่ว่าบ่าวเชนมักแบบ <laughs> สดๆแบบนี้ครับ เอาไว้ไปฮ่ายขวดนี่ครับ อันนี้ขอดเพี้ยเด้ครับเนี่ย ขอดเพี้ย เดี๋ยววางไว้พี้ มันสิขวาง <laughs> มาครับมา โอ้ เกือบแม่นลืมตัวเนี่ย เอ็มเปิดฝาครับพี่น้อง เกือบลืม เกือบลืม เอาจักสองโบกละมื้อนี่ เอาพอกินข้าวแซ่บนะครับ เข้ากันคือหยังนี่กับซอยจุ๊ มาครับมา จวดๆนำบ่าวเชน ย้อยคางครับพี่น้อง เบิ่งครับ ซอยไว้แล้วนะครับ เสือฮ้องไห้ สดเลย ถ้วยแจ่วใหญ่ๆมื้อนี้ เอาแนวแซ่บซะก่อนครับ โอ้ แดดได้ครับบัด เบิ่งหันมืดๆอยู่ เบิ่งซอยพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่น้อ อ่ะ หม่องหย่อนๆมันเด้ครับเนี่ย ซอยไปนำ ซดไปนำ ดอกจอก ข้าวเหนียว ได้เนื้อสันในเด้อครับ ม้วนใส่คำเขาเลยมื้อนี้ โอ้ หลมปากบ่ล่ะเตี้ย แซ่บอีหลี เสือฮ้องไห้ มันๆ นะครับ หอมๆ คันแทนา ต้นหอมขึ้นดัง <laughs> ตอนใหญ่ๆ หวานจ่วยๆ นะครับ เบิ่งหน่วยบักพริก คือตาย้านแท้ติ นี่ครับ ซดเอาบาด แกมพริก คู่คันแท จักสิกินหยังแหน่ครับพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ เหนียวหนึบ ปาด ใส่บักพริก ใส่บักพริกบ้านสามหน่วย ออกหูวีวี เสือฮ้องไห้บายข้าว เนื้อสันในนี่มันสิป่อยครับพี่น้อง โอ้ เพลงคือแฮงแท้น้อทางพุ้นบัด <laughs>
ดังขึ้นเรื่อยๆ
ฟ้าวกินก่อนซั่น
ก็จั่งเปิดดังขึ้นเรื่อยๆ
เขาเจ้าเปิดแฮงขึ้นเรื่อย
ธรรมชาติอีหลีเนาะ ธรรมชาติอีหลีหวา
สุดยอด มีฮอดเสียงกับแกล้